สวัสดีค่ะโค้ดสิตามมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้โค้ดมาเร็วนะคะมาพาพวกเราทุกคนนะคะ้ามาอยู่ห้างแจ๊นนะคะเป็นห้างที่โค้ดว่าเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลได้ดีเยี่ยมเลยนะคะเห็นปากครับไหมคะ มาเลยค่ะนะคะวันนี้กับ1เทคนิค COVID นะคะหนึ่งเคล็ดลับนะที่จะทําให้คุณเนี่ยสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆไ,ไ,ได้สเมสเมอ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 สเม,สเมอสเสมอเสมอเสมอได้อ่ขาพาพวกเราทุกคนนะคะมาจูนกับจักรวาลน,นะคะนี่นี่นี่ดูดูดดเออดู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 ด้านหลังนะคะจะเป็นเสียงน้ําตกนะคะเสียงสวรค์มากมายเลยนะมีบ,อบ่อปลาด้วยเออาเอาสินะ บางครั้งนคะบางคนเนี่ยก็อดที่จะเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกเปลนะรู้สึกเสียใจรู้สึกทาไมมันไม่เป็นอย่างที่หวังวะอย่างเงี้ยนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะที่ปัจจัยที่มันมาลุมร้อมทําให้เรารู้สึกว่า อะไรวะตั้งเป้าไว้ทําไมคนอื่นทาได้ฉันทําไม่ได้นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่บาบันทอนหัวใจของคุณเนี่ยโค้ดบอกเลยนะคะวิธีการที่คุณจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆเนี้ยมันเกิดจากหนึ่งเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองค่ะคุณก็สามารถนะ,ะที่จะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆดงดูเรื่องราวใหม่ๆ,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 ๆได้ตลอดตลอดนะจ๊ะได้ตลอดตลอดเลยสบายเนาะคุณได้ยินเสียงน้ำไหมเออ คือสบายมากนะคะเบาสบายมากปล่อยใจนะคะไปกับความรู้สึกอิ่มเต็มเ,มเออไปกับทุกสรรพสิ่งร,บรอบๆตัวคุณนะเออไม่ว่าวันนี้นะคะอะไรที่คุณตั้งเป้าตั้งหวังแล้วมันไม่เป็นไปตามหวังนะคะหยุดค่ะหยุดความคิดนะคะที่ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ได้พีจตกังวลและก็หาข้อสงสัยในสิ่งที่คุณแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะแต่วันนี้สิ่งที่โคาชจะบอกคุณนะคะ ให้คุณอิ่มเอมใจกับสิ่งรอบตัวค่ะคุณเห็นสิ่งรอบตัวไหมเออนะคุณเห็นสิ่งรอบตัวไหมเห็นไหมนะวันนี้โค้์มาเชื่อมพาคุณมาเชื่อมต่อกับจักรวาลเลยนะคะโค้ดเชื่อว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่หลายๆคนนะให้ความสาคัญไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือเราเป็นลูกเองนะคะก็นะวันเด็กทั้งทีเราก็ต้องทาตัวเด็กๆไงเห็นโค้์ใส่ไหมโดนนันด์โดนันดกมีโบเห็นไหมเออนะคะและนั่นนะคะก็คือ หนึ่งนะหนึ่งเทคนิคนะหรือหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่คุณจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆไ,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 ได้ตลอดเวลานะคะวันนี้นะคะไม่ต้องเขาจะพูดว่ายังไงหยุดนะคะหยุดเอาเป้าหมายมาทำลายตัวเองบางคนนะคะตั้งเป้าหมายใหญ่พอมันไม่ถึงไม่กล้าฝันต่อนะคะมันไม่ใช่ค่ะวันนี้นะคะมะม่วงสุกไม่พร้อมกันค่ะตราบใดที่คุณเรียนรู้การใช้กฎของเจ้าจักรวาลนะคะเมื่อนั้นแหละค่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละค่ะคุณไม่ต้องไปกังวล ตั้งเป้าแล้วไม่ได้ตั้งใหม่ค่ะตั้งมันเลขเดิมแหละค่ะแล้ววันหนึ่งนะคุณต้องได้อย่างแน่นอนนะโคเชียลสุดติดใจแบบนั้นนะคะแล้วมันก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ให้คุณเห็นอย่างที่โค้ดได้เอาหลักฐานมาให้พวกคุณดูเยอะแยะนะคะวันนี้นะโค้ดเป็นกำลังใจให้ทุกคนและโค้ดเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในโฟเมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับโค้ดนะคะเมื่อนั้นนะคะยังไงคุณก็ต้องบินขึ้นอ่ะเออยังไงโค้ดก็พาคุณบินขึ้นแน่นอนนะคะรูปศิษย์ของโค้ดทุกคนนะคะต้องได้ดีนะมาก ใครเชื่อโคนะโคตการันตีว่าชีวิตพวกคุณดีขึ้นทุกวันเลยค่ะคุณมีความสุขนะคะกับสิ่งรอบตัวคุณมีความสุขกับร่างกายคุณคุณมีความสุขกับครอบครัวคุณคุณมีความสุขกับการกินอาหารของคุณคุณมีความสุขกับการนั่งรถของคุณคุณมีความสุขที่คุณได้ตื่นมาหายใจในทุกๆวันเห็นไหม ค่ะดีคุณเห็นไหมนะคะและนี่นะคะคือหนึ่งเทคนิคนะที่คนจะบอกคุณนะคะง่ายๆเลย่ะทุกครั้งนะคะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทําไมไมันไ,ไม่เป็นตามเป้าหมายหรือตั้งเป้าหมายแล้วทาไมไม่ได้อย่างโค้ดวะทําไมไปลองเล่นแบบโค้ดแล้วมันเสียคุณไม่ต้องเสียใจค่ะนะวันนี้คุณอาจจะยังจูนกับจักรวาลไม่ติดค่ะ เหมือนกันค่ะวันนี้เราได้ยินเพลงชาติครั้งแรกหรือเราฝึกอ่านกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายดูหัดเขียนในครั้งแรกเราไม่เก่งหรอกค่ะเราไม่สามารถทําได้ทันทีหรอกค่ะแต่เมื่อไรที่คุณนะคะฝึกซ้อมฝึกซ้อมและฝึกซ้อมเมื่อน,นั้นนะคะคุณจะมีพลังคุณจะมีทักษะค่ะคุณจะมีความชํานิชํานาญค่ะคุณจะมีความเป็นมืออาชีพค่ะในการที่คุณนะคะจะสามารถใช้จักรวาลได้แบบง่ายดายในทุกทุสรรพสิพ่งค่ะ เอ,อวันนี้นะคะเคล็ดลับที่โค้ชจะให้คุณนะ,ะในการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆนะคะมันตรงกับวันวันนี้เลยะคะ่ะก็คือวันเด็กนั่นเองนะคะสิ่งที่จะทําให้คุณเกิดความเป็นไปได้ใหม่ๆได้เสมอๆนะคะคุณต้องย้อนกลับไปตอนที่คุณอายุห้าขวบค่ะห้าขวบค่ะคุณต้องเสมอว่าตอนนี้คุณห้าขวบคุณเห็นโค้ชไหมคะโค้ชห้าขวบอยู่ค่ะคุณ คนกำลังสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆค่ะคนพาตัวเองนะคะมาอยู่กับบรรยากาศคุณได้ยินเสียงเพลงที่ห้างไหมคะเอาเปิดเพลงคลาสสิกคุณเห็นไหมคะคุณต้องกลับมาค่ะเสมือนว่าคุณเนี่ยอายุห้าขวบตอนห้าขวบคุณว่าคุณเป็นยังไงคะพลังงานของคุณโอ้โหไม่มีหมดค่ะคุณเล่นเช้ายันมืดเช้ายังมืดไม่มีเหนื่อยค่ะใช่ไหมสนุกหัวเราะค่ะแม่พูดผิดก็ขำค่ะคุณพูดผิดคุณก็ขำค่ะ คุณสนุกกับทุกสรรพสิ่งรอบตัวคุณเลยเออตอนห้าขวบคุณก็จะมีความฝันใช่ไหมคะฝันอยากเป็นมออยากเป็นพยาบาลอยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในหัวของคุณเนี่ยมันมีแต่ความเป็นไปได้เต็มไปหมดเลยคุณว่าจริงไหมเมื่อคุณต้องการที่คุณนะจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆนะบนเป้าหมายเดิมที่เราตั้งให้คุณเสมือนว่าคุณเนี่ยกลับไปเป็นเด็กห้าขวบอีกครั้งนะคะ ขอบคุณนะเจ้าเด็กห้าขวบคนนี้เออที่โตมาด้วยความสดใสขอบคุณนะที่พาฉันมาอยู่ในแดนบวกนะได้มาเจอโคสิตาขอบคุณร่างกายนะที่ยังหายใจอยู่ขอบคุณนะว่าความเป็นไปได้ใหม่ๆเนี่ยตอกย้ำให้ฉันรู้ว่าเป้าหมายฉันยังไงก็ถึงแน่นอนอะไรที่ฉันที่จะทำฉันทำได้อย่างแน่นอนแต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อยากให้รู้ว่าจักรวาลอยู่ข้างเราทุกคนนะคะคุณกลับไปเป็นเด็กห้าขวบค่ะคุณใช้จินตนาการของเด็กห้าขวบในการเขียนเป้าหมายของคุณในการรู้สึกกับเป้าหมายของคุณแม้คุณไม่ได้เมื่อสองวันก่อนแต่คุณจะรู้หรือเปล่าคะว่าพรุ่งนี้คุณอาจจะได้ก็ได้บรืนบรเรื่องหรือเดือนหน้าหรือปีหน้ามันไม่มีคาว่าช้าเกินไปหรอกค่ะตราบใดที่ตัวคุณรักษาตัวคุณอยู่ในแดนบวกและมีความรู้สึกเสมือนว่าคุณเนี่ย มีเจ้าเด็กน้อยห้าขวบอยู่ในร่างกายคุณตลอดเวลาเขาอยู่กับคุณตลอดเวลานะเจ้าเด็กคนนั้นไม่ได้หายไปเลยเพียงแต่คุณไม่เรียกเขามาคุณไม่เคยบอกเขาว่าขอบคุณนะที่อยู่กับเรามาตั้งหลายปีแล้วขอโทษนะที่ไม่ตามใจเธอเลยกักขังเธอตลอดไม่เคยปล่อยให้เธอกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง ขอโทษด้วยนะตอนนี้รู้แล้วว่าเธออยู่กับฉันเจ้าสีตาน้อยเจ้าสีตาน้อยผูดร่าเลงเจ้าสีตาน้อยผู้ให้เออเจ้าสีตาน้อยยิ้มแย้มแจ่มใสเจ้าสีตาน้อยผู้มีความสนุกเออเจ้าสีตาน้อยผู้มีความคิดว้าวระดับโลกไปเลย าสีตาน้อยเนี่ยอยู่กับโค้ดมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่โค้ดก็ไม่เคยเรียกเขามาเลยค่ะมักจะเรียกแต่เจ้าสีตาผู้ใหญ่นี่แหละนะเข้มถึง,งถังตึงตัสงสวมการเป็นผู้ใหญ่ค่ะแต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่าในจิตใจของคุณลึกๆเนี่ยพวกคุณทุกคนล้วนเป็นเด็กห้าขวบค่ะจงเปิดประตูบานนั้นออกมานะคะเรียกเด็กห้าขวบคุณที่เขานั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่ว่าคุณเนี่ยไม่เห็นเขาแล้ว คุณไม่รักเขาแล้วคุณจงเรียกเขาสก,กิดเขาด้วยหัวใจของคุณว่าฉันขอโทษนะขอโทษนะออกมาเถอฉันรู้แล้วว่าเธออยู่กับฉันเมื่อนั้นนะคะเจ้าเด็กห้ามผัวของคุณเขาจะออกมาต้องพลังนี่คนพูดไปคนน้ำตาซึมอะ เจ้าเดกห้าขวบของคุณเขาจะออกมาส่งพลังนะเขาจะออกมาสร้างเขาจะออกมาแผงริ้นแผงเดกค่ะเหมือนตอนที่คุณห้าขวบไงคุณจําได้ใช่ไหมเออคุณจําได้นะร่างกายคุณตอนนี้ถ้าคุณทําไปพราะวันคคุณจะรู้สึกเลื่อนลมมันสูบชีดค่ะคุณรู้สึกมีเอเนจีค่ะแบบบอกไม่ถูกคุณว่าจริงนะจริงนะเสียงเพลงได้ฟิลลิ่งมากน้ำตาซึม เห็นไหมคุณได้ยินเพลงอะไรไหมเพลงอะไรคะแคนนอนโอ้ยเห็นไหมว่าเรามาอยู่ในสวนของจักรวาลเฮ้ยไม่ได้บอกอุย้ยคนลุกเห็นไหมเาไม่ได้บอกให้เปิดแคนนอนนะแต่นี่แหละค่ะคุณเห็นไหมว่าเราทุกคนอยู่ในฟรอของจักรวาลพร้อมกันเลยคุณเปิดรับเจ้าเด็กข้าของคุณออกมาแล้วสวรรค์ส่งเพลงแคนนอนมายืนยันค่ะ ว่าคุณเปิดรับเด็กห้าครอบของคุณแล้วความเป็นไปได้ของพวกคุณใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นค่ะคุณจะเอาเป้าหมายเดิมตั้งหรือจะตั้งเป้าหมายใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมอะไรก็ได้ที่คุณอยากได้ค่ะไม่มีข้อแม้เห็นยังเห็นยังโ้ยสุดยอดเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไมว้าวว้าวว้าวเนาะ <c oughs> อา โคตรดีใจกับทุกคนมากเลยนะไปเรียกเด็กห้าขวบนะคะไปเรียกเด็กห้าขวบคุณออกมาเจ้าเด็กห้าขวบผู้ร่าเริงเจ้าเด็กห้าขวบผู้เห็นความเป็นไปได้นะทําอะไรก็ทําด้วยความสนุกอย่างเดียวหัวเราะพกล้อก็หัวเราะร้องไห้ก็ร้องแป๊บเดียวปาดน,น้ําตาแล้วก็หัวเราะต่อนะนี่คือเด็กข้าขวบค่ะ คุณจงเป็นเด็กห้าขวบคนนั้นนะคะในวันเด็กวันนี้และทุกๆครั้งเมื่อคุณล้มลงคุณจงปาดน้ำตาแล้วกลับมาหัวเราะว่าเขาเจ้าเด็กห้าขวบเนี่ยมันตนจริงๆโอเคไหมตนจริงจริงนะแต่รักเขาเอนดูเขานะคะเพราะเขาอยู่กับคุณมาในขณะที่คนอื่นเขาไปจากคุณหรือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณแต่เจ้าเด็กห้าขวบ เขาขอบกอดคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตเมื่อคุณดีเขากระโดดดีใจยิ่งกว่าคุณค่ะเมื่อคุณเศร้าใจเขาเศร้าใจยิ่งกว่าคุณค่ะจงขอบคุณเา้าที่เขาอยู่กับคุณจนวันนี้นะคะโอเคไหมอค้ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่งพลังแห่งความสุขกันในวันเด็ก แห่งชาดาพวกเราทุกคนก็มีเด็กอยู่ในตัวเราอยู่แล้วค่ะที่สำคัญเราหน้าเด็กเลยค่ะคุณคิดให้น้อยสนุกให้มากคิดให้น้อยสนุกให้มากค่ะโลกนี้มีเป็นโลกแห่งความเป็นไปได้ค่ะเป็นโลกแห่งความสุขและเป็นโลกแห่งความสนุขของพวกเราทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรักคุณทุกคนนะคะ